วันนี้นะคะจะพาเข้ากรุงเทพกันนะคะ คุณยายนะคะให้พาไปไหว้พระนะคะที่วัดจีนนะคะ ก็คือวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ แถวเยาวราชนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่เขตป้อมปราบศัตรูพ่ายนะคะ ถนนเจริญกรุงนั่นเองนะคะ ตรงนี้นะคะจะเปิดให้เข้าชมนะคะ ก็คือ 8 โมงนะคะ ถึง 5 โมงเย็นนะคะ อยู่ระหว่างนะคะ ถนนเจริญกรุงนะคะ ซอยเจริญกรุง 19 และ 21 นะคะ
15 นาที
นี่ค่ะถึงแล้วนะคะ วัดมังกรกมลาวาสนะคะ หรือวัดเล่งเน่ยยี่นะคะ วัดเล่งเน่ยยี่นะคะ เป็นส่วนหนึ่งของคณะสงฆ์จีนนะคะ นิกายแห่งประเทศไทยนะคะ ก่อตั้งขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2414 นะคะ ใช้เวลาก่อสร้าง 8 ปีนะคะ ด้วยกันนะคะ บางคนเรียกว่าวัดมังกร คำว่าเล่งหรือเล้งนะคะ ในภาษาจีนแต้จิ๋วนะคะ แปลว่ามังกรนะคะ คำว่าเน่ยนะคะ แปลว่าดอกบัว และคำว่ายี่ แปลว่าวัด ทำให้มีชื่อวัดอย่างเป็นทางการ คือวัดมังกรกมลาวาสนะคะ ซึ่งได้รับพระราชทานจากพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ 5 นั่นเองนะคะ สิ่งที่น่าสนใจนะคะภายในวัดนะคะ จากประตูทางเข้านะคะ เข้าไปจะถึงวิหารท้าวโลกบาลทั้ง 4 นะคะ โดยมีเทวรูปนะคะ เทพเจ้า 4 องค์นะคะ ข้างละ 2 องค์นะคะ ในชุดนักรบจีนนะคะ และถืออาวุธนะคะ สิ่งของต่างๆกัน เช่น พิณ ดาบ ร่ม เจดีย์ โดยชาวจีนเรียกว่าซี่ไตเทียงอ้วงนะคะ หมายถึงเทพเจ้าที่ปกปักรักษาคุ้มครองทิศต่างๆทั้ง 4 ทิศนั่นเองค่ะ ถัดต่อมานะคะ จากวิหารจะเป็นในส่วนของอุโบสถนะคะ ซึ่งภายในอุโบสถนะคะ ประดิษฐานของพระประธานของวัดคือพระโคตมะพุทธเจ้านะคะ พระอมิตาพระพุทธ พระไพยสัญญคุรุพุทธะนะคะ ทั้งหมด 3 องค์นะคะ หรือซัมป้อฮุกโจ้นะคะ พร้อมพระอรหันต์อีก 18 พระองค์นะคะ หรือที่เรียกว่าจับโป๊ยหล่อหั่งนั่นเองนะคะ ทางด้านขวานะคะ ยังมีเทพเจ้าต่างๆหลายองค์ ทั้งเทพเจ้าคุ้มครองดวงชะตานะคะ หรือไท่สวยเอี๊ยะนะคะ เทพเจ้าแห่งยาหรือหมอเทวดา ฮั่วท้อเซียงซือกงนะคะ และที่นิยมไหว้ขอพรมากคือ เทพเจ้าแห่งโชคลาภนะคะไฉ่ซิงเอี๊ยะค่ะ ทำให้จุดเด่นของวัดเล่งเน่ยยี่แห่งนี้ก็คือ การแก้ชงนะคะ เสริมดวงชะตา ซึ่งมีคนนิยมไปแก้ปีชงกันเป็นจำนวนมากเลยค่ะ อีกทั้งตามความเชื่อของชาวจีนแล้วนะคะ วัดเล่งเน่ยยี่เยาวราช หรือวัดมังกรกำมราวาสแห่งนี้ เป็นหนึ่งในสามวัดมังกร โดยวัดมังกรนั้นเป็นสัตว์ศักดิ์สิทธิ์นะคะ ประกอบไปด้วยส่วนหัว ส่วนตัวและส่วนหาง ซึ่งส่วนหัวมังกรก็อยู่ในวัดแห่งนี้นี่เองค่ะ สำหรับประชาชนทั่วไปนะคะที่ไม่ได้ไปแก้ชง ก็สามารถไปไหว้พระขอพรทำบุญได้เช่นกันนะคะ เพราะภายในวัดยังมีเทพเจ้าองค์อื่นๆ รวมทั้งหมด 58 องค์นะคะทำให้มีผู้คนแวะไปกราบไหว้ขอพรกันเป็น
หรือว่าขงจื้อนะ
ประจำนะคะ ตามความเชื่อนั่นเองนะคะ
แล้วก็การทำทานถวายข้าวสารอาหารแห้งนะครับ ในเดือนสิงหาคมเดือนหน้านะทางวัดเราจะมีงานทิ้งกระจาดหรือว่างานซิโกนะครับ เราจะนำข้าวสารอาหารแห้งที่ท่านร่วมทำบุญ
ไอ้สวยเนี่ย
และก็รายชื่อของท่านเนี่ยเข้าร่วมประกอบพิธีในงานทิ้งกระจาด2 วัน ที่เราตั้งจิตอธิษฐานแผ่บุญกุศลนี้ให้แก่ดวงวิญญาณที่อยู่ในนรกภูมิ เพราะว่าเราจะอัญเชิญองค์ท้าวยมราชให้ท่านได้เปิดประตูนรกภูมิ รายชื่อของคุณ
นี่นะคะเด็กๆนะคะกราบขอพรนะคะในเรื่องการเรียนนะคะ
ยายให้หยอดเหรียญแล้วหยอดแล้ว
ใครที่ยังไม่เคยมานะคะ แนะนำนะคะให้มาไหว้พระขอพรนะคะ ที่วัดเล่งเน่ยยี่ได้นะคะ
นะครับ